สวัสดีค่ะ สหยานยนต์รัตนาธิเบศร์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะรถน้องใหม่ของที่ร้านเราเป็นรถกระบะนะคะ หัวเดียวใครที่กำลังตามหาเนาะรถกระบะนะคะที่มีหลังคานะคะเป็นหลังคาทึบนะคะ พร้อมใช้งานนะคะคุณผู้ชมแนะนำคันนี้เลยนะคะจะเป็น TOYOTA REVO นะคะ สองจุดสี่ ตัว Entry นะคะ สีเทาเกียร์ธรรมดานะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะ ตัวนี้นะคะรถสวยสภาพดีเลยนะคะ บอกเลยมีหลังคาทึบพร้อมใช้งานนะคะเลย สวยมากนะคะ นี่ สวยมากนะคะ ข้างในนี่ไม่ช้ำเลยนะคะสำหรับตู้ทึบนะคะ พร้อมใช้งานมากนะคะ เอาไปไว้ขนของเนาะที่ใครที่ทำธุรกิจนะคะคันนี้นะตอบโจทย์แน่นอนนะคะ นี่ สองจุดสี่ ตัว Entry นะคะ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ นะ เดี๋ยวให้มาดูข้างในนะคะ นี่เลย อันนี้จะเป็นเซ็นทรัลล็อกนะคะสำหรับเลขไมล์นะ คันนี้จะวิ่งไมล์อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน โลนะคะ นี่เลยจอเขาจะเป็นจอ ดี วี ดี นะคะ เป็นเกียร์ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เบาะเขาจะเป็นเบาะหนังนะคะ นี่เลยจะเป็นเบาะหนังนะคันนี้นะคะ นี่ล้อเขาจะเป็นล้อเอ่อ เป็นล้อกระทะนะคะ เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะคันนี้นะ รถสวยมากนะคะไมล์วิ่งมาหลัก สามหมื่น นะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดเครื่องให้คุณผู้ชมดูนะ นี่เลย นี่นะคะ นี่ สำหรับห้องเครื่องนะคะคันนี้นะ เครื่องจะเป็นเครื่อง สองพันสี่ นะคะ เครื่องเดิมๆนะคะ ซื้อรถร้านเราหายห่วงแน่นอนนะคะ รถร้านเรานะรับประกันนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ไม่แท้นะ ระบุในสัญญาชัดเจนนะคะ นี่เลยสวยมากเครื่องสวยมากนะคะนิ่งมาก เครื่อง สองพันสี่ นะคะ ตัว Entry นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะ TOYOTA REVO Z Edition นะคะสำหรับราคานะคะคันนี้นะ ได้ปีนะคะ ได้ปีใหม่นะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้เป็นตัว Entry ด้วยนะคะ มีหลังคาตู้ทึบพร้อมใช้งานนะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ สี่แสนนะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่สนใจนะ สามารถนะคะโทรเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ นะคะ คุณเมธี หรือว่าลูกค้านะคะจะเข้ามาชมรถที่ร้านนะคะ สามารถเข้ามาชมรถที่ร้านได้ทุกวันเลยนะคะ ร้านเราเปิดทุกวันอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มาไม่ได้ไม่ใช่ปัญหานะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะ ฟรีค่าจัดฟรีค่าดำเนินการนะคะ คุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะ ราคาพิเศษมากๆนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ